สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับหญ้าหวานกันค่ะ หญ้าหวานหรือ Stevia นะคะ เป็นพืชพื้นเมืองของทางประเทศบราซิล และทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศปารากวัย ในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งมีการใช้หญ้าหวานกันมาหลายศตวรรษแล้วนะคะ หญ้าหวานเป็นพืชที่มีรสชาติหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 15-20 เท่ากันเลยนะคะ แต่มีแคลอรี่ที่น้อยมากๆนะคะ จะดีมากๆสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน และสำหรับคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำหนักนะคะ สำหรับเมืองไทยมีการนำมาปลูกเมื่อพ.ศ. 2550 ทางภาคเหนือนะคะ เพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยเขาจะชอบอากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ ประมาณ 20-26 องศา นิยมปลูกที่เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูนนะคะ สรรพคุณของหญ้าหวานมีเยอะมากมายเลยนะคะ อันดับแรกช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้เบาหวานนี่คือดีมากๆเลยนะคะ 2 ช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะ 3 ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ 4 ช่วยบำรุงตับอ่อนให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ 5 ช่วยเพิ่มน้ำนมคุณแม่หลังคลอดบุตรค่ะ 6 เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายและเพิ่มกำลังวังชาด้วยค่ะ บรรยายสรรพคุณมาเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นหญ้าหวานกันเลยค่ะ
หากเพื่อนๆคนไหนที่รู้จักกันแล้วอาจจะแบบร้องอ๋อเลยนะคะว่ามันคือ ต้นหญ้าหวานนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยจู้จำได้ว่าเคยไปซื้อที่เชียงรายแบบที่แห้งๆแล้วนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทดแทนความหวานนะคะ แทนน้ำตาลนั่นเองนะคะ จะมีความหวานมากเลย เราลองเด็ดมาชิมนี่คือหวานเลยนะคะ หวานมากๆเลยนะคะ เนี่ยหวานจริงๆเลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเขาจะทำให้แห้งแล้วเขาจะไปใช้แทนความหวานนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นของเขานะคะว่าต้นเขาจะเป็นหน้าตาแบบไหน ที่นี่จะเรียกว่าต้น Stevia นะคะ ชื่อคล้ายๆภาษาอิตาเลียนเหมือนกันคือ Stevia ที่นี่เขาจะเรียก Stevia เหมือนกันนะคะ ในสวิตนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่นี่เขามีหลายต้นมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไปตากให้แห้งนะคะ ใช้แทนน้ำตาลได้เลย ใครมีปัญหาเป็นโรคเบาหวานหรือควบคุมน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ต้นเขาก็ประมาณนี้นะคะ
สารสำคัญของหญ้าหวานนะคะ เมื่อมีการสกัดออกมาแล้วเนี่ย จะให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 300 เท่าเลยนะคะ จึงเหมาะมากที่จะนำไปประกอบอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ อย่างที่บอกนะคะหญ้าหวานเขาจะชอบอากาศค่อนข้างเย็นและที่ค่อนข้างสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 700 เมตรค่ะ
เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะว่าความต่างระหว่างน้ำตาล Stevia นะคะ ที่เขามีการสกัดมาแล้วเนี่ยกับน้ำตาลธรรมดานะคะ จะมีความต่างกันแค่ไหนเนาะ อันนี้คือเป็นซองนะคะ เป็นซองเล็กๆน้ำตาล Stevia นะคะ ที่เขามีการสกัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจูจะเทให้ดูเลยว่า เล็กๆ อันนี้คือ1กรัมเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเขียนบอกไว้แล้วว่ามันจะเท่ากับ1กรัมนะคะ มันสกัดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะฉีกให้ดูเลย เป็นแบบไหน เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือ1กรัมน้ำตาลนะคะ1กรัม 1กรัมเท่านั้นเองนะ อันนี้ เดี๋ยวจะวางให้ดู นะ อันนี้คือน้ำตาลทรายธรรมดา น้ำตาลอ้อย น้ำตาลอะไรของเรานี่แหละค่ะ กับน้ำตาล อันนี้คือปริมาณของความหวานที่เท่ากันนะคะ จะเห็นได้เลยว่าความหวานของน้ำตาล Stevia เนี่ยจะใช้น้อยกว่ามากๆเลยนะคะ กับน้ำตาลทั่วไปนั่นเอง คือความหวานของเขาเนี่ยเมื่อสกัดแล้วจะมีความหวานกว่าถึง300เท่ากันเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เหมาะกับคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำตาลนะคะ หรือว่าคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ กับน้ำตาล Stevia นั่นเอง ที่เมืองไทยเราก็มีขายหลายๆแบบแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนที่อิตาลีเองเนี่ยมีขายทั้งแบบซองแบบนี้นะคะ อย่างที่จูซื้อมาเนี่ยแบบซองแบบนี้เลย อันนี้ก็เอาไว้ทำขนมใส่พวกเครื่องดื่มหรือว่าพวกอาหารได้หมดนะคะ หากใครที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาล Stevia นะคะ ตรงนี้ก็ไปหาซื้อมาทานกันได้เลยนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะว่าดีมากๆกับสุขภาพเลยนะคะ
หรือหากใครอยากจะกินแบบใบแห้งก็ได้นะคะ ใส่แค่ใบเดียวนะคะ ลงไปในชาแบบนี้หวานอร่อยเลยค่ะ
หรือจะเป็นทั้งในอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้นะคะ ก็สูงสักประมาณน่าจะฟุตกว่าๆนะคะ เนาะที่เห็นนี่คือทั้งแถวเลยนะคะ ที่ปลูกเอาไว้เนาะ เอาไปใช้แทนน้ำตาลได้เลยนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่อยากจะมาโชว์แค่ว่านี่คือต้นหญ้าหวานนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then